สวัสดีค่ะกลับมาพบกับพิมอีกครั้งนะคะหลายๆท่านจะบอกว่าป้าพิมหายไปไหนมา นานมากวิดีโอใหม่ใน YouTube หายไปหมดเลยทำไมไม่มีวิดีโอใหม่อะไรอย่างนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมานะคะตั้งแต่ต้นปีเนี่ยคือมีความเปลี่ยนแปลงในฝั่งของพิมเองค่ะคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องงานนะคะเรื่องงานก็จะเป็นเกี่ยวกับแนวคิดนะคะของ channel นี้นี่แหละค่ะจะบอกว่า YouTube Channel ของพิมเนี่ยเป็นสิ่งที่พิมคิดถึงอยู่ตลอดเวลาในทุกๆวันนะคะแต่ที่หายไปเนี่ยเป็นเพราะว่าพิมต้องการที่จะปรับเปลี่ยนเขานะคะให้ เข้ากับ lifestyle ของพิมมากยิ่งขึ้นแล้วก็คอนเทนต์เนี่ยมีความเป็นตัวของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะหลายท่านจะบอกที่ผ่านมาไม่เป็นตัวของตัวเองหรือ <laughs> จะบอกว่าที่ผ่านมาก็เป็นแต่พิมอยากให้มันเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นตัวของตัวเองนะคะแล้วก็ตอบโจทย์ ท่านอื่นๆที่กำลังดูวิดีโออยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเนี่ยสิ่งแรกนะคะที่เป็นความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มากหลายท่านจะสังเกตเห็นแล้วก็คือว่าวิดีโอคุณส่งมาป้าจะแกะไม่มีแล้วที่นี่ที่ YouTube ไม่มีนะคะก็คือพิมพ์ย้ายนะคะวิดีโอในซีรีส์คุณส่งมาป้าจะแกะเนี่ยจาก YouTube ไปไว้ที่ Facebook Live นะคะพิมพ์เชื่อว่าหลายๆท่านที่ติดตามพิมพ์ทั้งใน YouTube และใน Facebook เนี่ยนะคะ จะได้เห็นแล้วว่าใน Facebook เนี่ยพิมพ์ทำไลฟ์ถี่มากเพื่อที่จะพูดถึงผลิตภัณฑ์ใหม่เป็นการทำคุณส่งมาป้าจะแกะไลฟ์นะคะเนื่องจากว่าอะไรรู้ไหมพอพิมพ์มานั่งนึกย้อนเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่ทางแบรนด์ต่างๆส่งมานะคะปกติแล้วไทม์ไลน์พิมจะเป็นอย่างนี้ตีไปว่ามกราคมแล้วกันนะสมมุติว่าผลิตภัณฑ์ที่ส่งมาในเดือนมกราคมทั้งหมดทั้งเดือนเนี่ยค่ะ40 50 60 แบรนด์ก็แล้วแต่นะคะพิมจะสะสมครบทั้งเดือนเลยจากนั้นเนี่ยพิมก็จะมาหาวันว่างในต้นเดือนกุมภาพันธ์เพื่อทำวิดีโอนะคะเคลียร์ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดตรงนี้ซึ่งวิดีโอนี้เนี่ยจะยาวประมาณ 5 6 7 8 ชั่วโมงเลยก็แล้วแต่แล้วพิมก็จะซอยเป็นสัก8ตอน10ตอนนะคะแล้วกว่าพิมจะถ่ายทำเสร็จกว่าพิมจะ edit ตัดต่อกว่าพิมจะค่อยๆทยอยอัปโหลดและปล่อยเนี่ยกว่าคุณจะได้ดูผลิตภัณฑ์มกราคมเนี่ยนะคะไปสิ้นสุดเอานู่นเกือบปลายเดือนกุมภาพันธ์เพราะนั้นก็เลยรู้สึกว่ามันยาวนานไปเนาะผลิตภัณฑ์ที่ส่งมาเอาพูดง่ายๆสัปดาห์แรกของมกราคมเนี่ยไม่ fresh แล้วคือมันหาย gap ตรงเนี้ย2เดือนนะคะพิมก็เลยรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์มันขาดความเร้าใจไปมันไม่ fresh มันไม่ใหม่มันไม่สดแล้วอะไรอย่างนี้เนี่ยนะคะก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นน่ะเราย้ายการทำวิดีโอคุณส่งมาป้าจะแกะเนี่ยค่ะไปไว้ที่ Facebook Live ดีกว่าเพราะว่าผลิตภัณฑ์ส่งมาสัปดาห์นี้หรือไปงานอีเวนต์สัปดาห์นี้นะคะบางครั้งเนี่ยไปอีเวนต์มาเมื่อเช้าคืนนี้ทำไลฟ์เลยนะคะให้ได้เห็นให้ได้รายละเอียดกันเต็มที่นอกเหนือจากการที่นั่งโพสต์รูปใน IG via Facebook เนี่ยนะคะก็จะได้เห็นเป็นภาพนิ่งเป็นอะไรอย่างนี้กันไปบ้างแต่ถึงเวลากลับมาเนี่ยเราก็มาพูดถึงอย่างละเอียดกันเลยนะคะผลิตภัณฑ์มีทั้งเปิดให้ดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถจะนั่งสวอชอย่างมีความสุขโดยที่ไม่ต้องเร่งรีบใดๆทั้งสิ้นแล้วยัง interactive อีกด้วยคือสามารถที่จะโต้ตอบอะไรอย่างนี้ได้นะคะแต่ต้องบอกว่าทั้งหมดนี้เนี่ยณนาทีนี้นะคะไม่ว่าจะแนวคิดอะไรของพิมพ์ทั้งหมดที่พิมพ์ทำเนี่ย ต้องบอกว่ามีความยืดหยุ่นนะคะ flexible ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยพิมพ์เปิดรับนะคะ ต่อคำแนะนำนะคะ ต่อคำติชมทุกสิ่งอย่างนะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้เลยนะคะ พิมพ์ตามอ่านแน่นอนต้องบอกว่าไม่ว่าจะในสื่อไหนพิมพ์นะคะ Facebook YouTube Instagram พิมพ์อ่านทุกคอมเมนต์และตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนนะคะ เพียงแต่ว่าไม่เร็ว พิมพ์ทำเองทุกอย่างนะ <laughs> ทุกวันนี้จะบอกว่าไม่มีแอดมินไม่มีใครทั้งสิ้นนะคะ เพราะนั้นทุกอย่างที่โพสต์ลงไป หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือมาจากพิมพ์ทั้งนั้นล้วนๆนะคะ เพราะนั้นการตอบกันอะไรเงี้ยก็คือเป็นพิมพ์เท่านั้นเช่นกันนะคะ อาจจะช้าหน่อยแต่รับรองว่าอ่านและตอบแน่นอนนะบางท่านอาจจะรู้สึกว่า โอ้โห นี่ถามไปแบบ 3 สัปดาห์ไม่ตอบคือจะบอกว่าชีวิตมีอะไรเยอะมากเลยงานบ้านอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้ารู้จักกันมานานนี่เหมือนจะเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นก็จะบอกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่พิมพ์อยากจะให้ช่อง YouTube ของพิมพ์เนี่ยนะคะ channel นี้เนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกในช่วงปีที่กำลังจะมาถึงเนี่ยนะคะ เพราะนั้นช่วงนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนช่วงที่พยายามกำลังคิดให้ตกผลึกซะก่อนว่าจะให้ออกมาหน้าตาอย่างไรยังไงนะคะ แน่นอนค่ะก็จะยังมีทั้งวิดีโอที่เป็นวิดีโอสปอนเซอร์นะคะ ซึ่งพิมเชื่อว่าหลายท่านทราบอยู่แล้วว่าวิดีโอไหนสปอนไม่สปอนนะคะ พิมเชื่อ viewer ของพิมเนี่ย ฉลาดที่สุดนะคะ คือทุกท่านอยู่กับพิมมาถึงขนาดนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า support กันรักกันมาตลอดนะคะวิดีโอเนี่ยก็คือดูแล้วก็แม่ท่านก็ช่วยแชร์นะยังช่วยคอมเมนต์อะไรต่างๆนานานะคะ เพื่อเป็นการพัฒนาในส่วนของพิมพ์ด้วยนะแล้วก็จะมีวิดีโอที่เป็นลักษณะวิดีโอของพิมพ์เอง <laughs> เป็นวิดีโอ vlog ก็มีไปเที่ยวก็ vlog กลับมา มีอะไรก็ vlog กลับมา หรือรวมไปถึงวิดีโอในกลุ่มที่พิมพ์อยากจะทำมากก็คือวิดีโอเปิดเป๋านะคะ <laughs> คือป้าจมูกยาวอะไรเงี้ยนะคะแต่ทีนี้เนี่ยความยากวิดีโอซีรีส์นั้นก็คือการที่ต้องนัดแนะเวลาขอเวลาคนอื่น เพื่อจะทำวิดีโอซีรีส์นี้ร่วมกันนะคะ แล้วก็จะมีอย่างอื่นอีกมากมายเลยที่มีอยู่ในตรงนี้เต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ว่ามันต้องมีการเรียบเรียงต้องมีการจัดเรียงให้มันแบบตกผลึกก่อนนะคะ เพราะนั้นเนี่ยอาจจะรอนิดนึงดูนิดนึงซิว่าความเปลี่ยนแปลงในอนาคตจะเป็นอย่างไรนะคะ พิมก็หวังว่าจะเป็นในเชิงบวกที่หลาย ๆ ท่านชอบนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบอย่างที่บอกคือเปิดรับคอมเมนต์และคำติชมเสมอนะ เพราะนั้นสามารถจะคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย หรือว่ามีแนวทางแบบอื่นนะคะ สามารถจะคอมเมนต์ไว้ได้เช่นกัน เดี๋ยวพิมจะตามไปอ่านนะคะ ก็นี่แหละค่ะ ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับพิมในช่วงนี้นะคะ ก็อยากจะให้แค่รู้ว่าไม่ได้หายไปไหนยังคงอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดท่านไหนที่ เป็นแฟนทาง Facebook ด้วยก็จะเห็นว่า active มากทำอะไรอยู่ตลอดเวลามีการเป็นหนูปั่นจักรตลอดเวลามีนู่นมีนี่มีกิจกรรมมากมายนะคะเพราะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นอะไรที่แตกต่างมากนะเพียงว่ามีการย้ายแพลตฟอร์มนิดหน่อยขึ้นอยู่กับว่าต่อไปนี้เนี่ยพิมจะ balance สองส่วนนี้อย่างไรนะคะเท่านั้นเอง แล้วก็แค่อยากจะบอกว่าไม่ได้หายไปไหนนะจ๊ะรักกันเหมือนเดิมนะคะยังไงก็ดูวิดีโอวนกันไปก่อนละกันแล้วก็ถ้าเกิดว่าเข้าไปดูใน Facebook เนี่ยนะคะสำหรับวิดีโอที่เป็นคุณส่งมาป้าจะแกะตอนนี้เนี่ยพิมพ์ทดสอบนะคะทำเป็น Facebook Live คุณส่งมาป้าจะแกะเนี่ยมาประมาณ1เดือนแล้วนะคะก็คือในช่วงเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็ต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาคุณบอกว่าคุณสามารถเข้าไปในหน้า Facebook ของพิมพ์นะคะแล้วก็ที่ใต้รูปโปรไฟล์พิมพ์เนี่ยมันจะมีเป็นเมนูลงมาคุณก็เลือกคลิกเข้าไปตรงลิงก์ที่มันเขียนว่าวิดีโอนะคะพอคลิกไปตรงนั้นปุ๊บเนี่ยพิมพ์สร้างเป็น playlist นะคะที่ชื่อว่าคุณส่งมาป้าจะแกะเหมือนกับที่มีอยู่ใน YouTube เลยนะคะก็สามารถจะคลิกลิงก์นั้นนะคะชื่อวิดีโอเนี่ยจะจั่วหัวเลยว่าคุณส่งมาป้าจะแกะแล้วก็ตามด้วยวงเล็บวันที่คือวันที่พิมพ์ทำไลฟ์ครั้งนั้นๆแล้วก็อีกหนึ่งวงเล็บจะเป็นชื่อแบรนด์ทั้งหมดที่พิมพ์พูดถึงในไลฟ์ครั้งนั้นๆนะคะเพราะนั้นก็คือค่อนข้างเคลียร์นะคะทำให้ผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยมันไม่เขาเรียกว่า backlog คือแบบเก็บกันหู30-40 แบรนด์แต่อันนี้คือเรียกว่ามาครั้งหนึ่งบางทีพูดถึง2แบรนด์3แบรนด์4แบรนด์หรือ max บางทีก็5แบรนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้พูดถึงแต่ละตัวเนี่ยอย่างใกล้ชิดได้เห็นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเรียกว่าเวลาที่แบรนด์ให้ผลิตภัณฑ์ต่างๆพิมพ์มาเนี่ยบอกเลยว่าไม่เคยอยากจะกักหรืออะไรอย่างงี้ทั้งสิ้นแล้วก็ไม่เคยจะเคลมว่าอันนี้ที่ให้มาเนี่ยฉันซื้อเองนะอะไรอย่างงี้เนี่ยนะคะเพราะนั้นเนี่ยชัดนะคะว่าอันนี้เขาให้มาและนี้ผลิตภัณฑ์มันคืออะไรนะคะแถมบางทียังมี press kit นั่งอ่านให้ฟังว่าผลิตภัณฑ์อันนั้นคืออะไรอย่างไรยังไงพิมเชื่อว่าเพื่อนๆบางท่านเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าอะไรแค่มานั่งอ่านให้ฟังอะไรอย่างงี้นะคะเคยมีเพื่อนท่านหนึ่งแบบว่านี่มันแค่เหมือนกับมานั่งอ่านให้ฟังเนี่ยมันไม่ได้แบบว่ามาใช้ให้ดูที่บอกว่าใช่อันนี้มันออกแนวเหมือนวิดีโอที่เป็นแบบ first impression นะคะสำหรับคุณส่งมาป้าจะแกะเนี่ยเพราะว่าถ้ามันผ่านการใช้ไปนานมากแล้วเนี่ยมันถึงจะเป็นการรีวิวถูกไหมหรือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเป็น favorite ของเรานะคะเพราะนั้นเนี่ยก็จะเป็นอารมณ์ที่แตกต่างนิดนึงนะคะก็คือเป็นอารมณ์ที่แตกต่างรวมไปถึงเดี๋ยวนี้เนี่ยบางงานที่เป็นลักษณะงานรีวิวอะพูดตรงๆนะงานที่เป็นลักษณะงานรีวิวเนี่ยพิมพ์ย้ายนะคะจากทางฝั่ง YouTube เนี่ยไปไว้บน Facebook Live เช่นกันก็คือเรียกว่าเป็นการรีวิวไลฟ์เพราะว่าหลายๆท่านจะสังเกตว่าวิดีโอที่อยู่ใน Facebook ใน YouTube เนี่ยค่ะนะวิดีโอที่อยู่ YouTube เนี่ยมักจะต้องผ่านการ edit และตัดต่อ ใส่เทคปุ๊บๆอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายเลยเพื่อให้มันกระชับเข้าว่านะคะแต่ว่าในมุมมองพิมพ์เนี่ยการทดสอบผลิตภัณฑ์บางชนิดเนี่ย เมื่อทำเป็นไลฟ์แล้วเนี่ยนะคะถึงแม้เวลาระยะเวลามันจะยาวนานเนี่ยแต่มันได้เห็นชัดเจนจัดจริงเลยว่านี่คือการใช้จริงไม่มีการตัดต่อมาเกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้นเพราะนั้นเนี่ยพิมก็เลยมองว่าจริงๆแล้วการที่ย้ายไปบ้างเนี่ยนะคะในบางส่วนเนี่ยมันก็ work รวมไปถึงว่าหลังจากที่ทำไลฟ์ตรงนั้นเสร็จสามารถจะดูดไฟล์ตรงนี้มาใส่ใน YouTube ได้ด้วยเพราะนั้นก็คือได้คอนเทนต์ทั้ง2ที่นะคะขึ้นอยู่ว่าใครอยากจะดูที่ตรงไหนแต่บอกเลยว่าถ้ายังอยู่ใน Facebook ก็ยังหาง่ายใน YouTube ก็หาง่ายสามารถจั่วหัววิดีโอได้ทั้งคู่นะคะแล้วก็อีกหนึ่งส่วนที่มีเพิ่มขึ้นมานะตอนนี้เนี่ยก็คือต้องบอกเลยว่าพิมเนี่ยไม่ใช่คนรักการเขียนหนังสือหรืออ่านหนังสือเลยคือโดยธรรมชาติเป็นคนช่างพูด นั่งพูดแล้วก็นั่งฟังได้ตลอดทั้งวันนะคะแต่ว่าตอนนี้พิมก็มองว่าก็ไม่เสียหายที่จะลองเขียนหนังสือดูบ้างอะไรอย่างนี้นะคะทีนี้พิมก็เลยมาลองทำนะคะคอนเทนต์ที่อยู่ใน section note เมื่อกี้เราดู section วิดีโอไปแล้วใช่ไหมใน Facebook นะคะก็มี section note โดยเป็นลักษณะเหมือนการเขียน Blog อย่างเงี้ยค่ะนะคะเพียงแต่ว่า มันอาจจะไม่แฟนซีเหมือนบล็อก เพราะว่าด้วยเงื่อนไขข้อจำกัดของ Facebook Note นะคะ ก็คือจะใส่ text ได้ใส่รูปได้ใส่ text ได้ใส่รูปได้ แล้วก็มีการแบบ เปลี่ยนฟอนต์ตัวหนังสือนิดหน่อยอะไรเงี้ย แต่ไม่ได้โอ้โหแฟนซีฟูเขาเรียกฟูฟ้าเหมือนกับการทำบล็อกในเว็บที่เป็นเว็บบล็อกจริงๆนะคะ แต่จะบอกว่าตอนนี้คือเหมือนกับพิมพยายามที่จะให้มันมีคอนเทนต์มีเนื้อหาที่แบบว่ามันแตกต่างไปนะคะ แล้วก็รูปแบบที่แตกต่างไป การที่มาทำใส่ไว้ในโน้ตเนี่ย มันมากกว่าการที่จะลงแค่รูปใน Facebook หรือลงรูปใน Ig เพราะว่าสามารถจะนั่งอธิบาย แล้วก็สามารถจะทำเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า chronological คือมันมีระยะเวลาที่ทิ้งนานได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือการใช้ผลิตภัณฑ์บางตัว ต้องทิ้งระยะเวลาสมมติ 2 เดือน 3 เดือนปุ๊บเสร็จแล้วเราก็ค่อยมาอัปเดตบล็อกนั้นอีกครั้งหนึ่งคือออกแนวไลฟ์เหมือนสมัยก่อนที่พิมพ์เคยทำบล็อกที่เกี่ยวกับตอนเสริมจมูกอะค่ะจำได้ไหมนะทำบล็อกที่เกี่ยวกับการเสริมจมูกเนี่ยมันไม่ได้จบในแค่วันเดียวคือพอหมอผ่าเสร็จจบไงมันต้องมีการ follow up ก็คือจะมีการอัปเดตอัปเดตอัปเดตลงไปเรื่อยๆกลายเป็นบล็อกนั้นอะไลฟ์นะคะคือยังมีชีวิตอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะจนกว่าพิมจะปิดบล็อกคือพิมปิดบล็อกไปตอนประมาณแบบหลายเดือนหลังจากที่คุณหมอทำเสร็จแล้วอะไรเงี้ยค่ะเพื่อให้ทราบว่าเอ้ยเวลาผ่านไปแล้วมันเป็นอย่างไรยังไงนะคะเพราะนั้นก็นี่แหละความแตกต่างที่มีขึ้นก็คือว่าย้ายคุณส่งมาป้าจะแกะจาก YouTube มาไว้ที่ Facebook นะคะแล้วก็ในส่วนของคอนเทนต์อื่นๆที่จะเกิดขึ้นใน YouTube เนี่ยพิมพ์จะพยายามหาคอนเทนต์ที่มันเป็นแบบเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นคอนเทนต์ที่เป็นประโยชน์คือเป็น non sponsor บ้างเป็น sponsor บ้างคละกันไปนะคะก็ขอบคุณที่ support ทุกๆลักษณะของวิดีโอนะคะแล้วก็ในส่วนของ งานที่เป็นลักษณะแบบออกแนวเขียนๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเผื่อท่านไหนชอบแนวเขียนแต่ซึ่งจะบอกว่าแนวการเขียนพิมพ์ก็เหมือนนั่งพูด <laughs> ถ้าคุณอ่านคุณจะรู้เลยว่าเขียนเหมือนที่พูดนะคะเพียงแต่ว่ามันมีลักษณะการ capture ภาพเพราะว่าบางอย่างเนี่ย ภาพต้องบอกว่าลักษณะงานบางงานเนี่ยภาพสามารถอธิบายได้ดีกับกว่าลักษณะของวิดีโอคือบางงานภาพนิ่งดีบางงานวิดีโอดีเพราะนั้นเนี่ยมันแล้วแต่ค่ะว่าเนื้องานลักษณะแบบไหนนะคะก็จะให้ความรู้สึก feeling ที่แตกต่างนิดนึงแต่บอกเลยว่ามันก็ยังคงเป็นตัวพิมพ์อยู่นั่นเองนะคะแล้วหลังจากนี้เนี่ยก็อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงอื่นเพิ่มเติมได้แต่อย่างที่บอกคือ กรุณาแนะนำเข้ามาได้นะคะพิมพ์เปิดกว้างเสมอนะคะเอาละค่ะก็เป็นการอัปเดตกันประมาณนี้แล้วกันเพราะจะได้ไม่รู้สึกว่าหายไปไหน นะคะบางท่านที่ติดตามเฉพาะในช่อง YouTube ตรงนี้อาจจะรู้สึกว่าพิมพ์หายเลยอะนางหายไปไหนจมน้ำหรือเปล่าหรืออะไรเกิดอะไรขึ้นในวันนี้นะคะไม่ได้หายไปไหนค่ะยังคงอยู่นะคะถ้าเกิดว่ายังไม่ติดตามพิมพ์ทาง Facebook นะคะ Instagram นะคะก็สามารถที่จะไปติดตามทางนู้นได้ด้วยเพราะ2ช่องทางนั้นต้องบอกเลยว่า active ตลอดเพราะมีอะไรก็จะโพสต์คือเป็นลักษณะโพสต์รูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทาง YouTube เนี่ยเป็นวิดีโอที่แบบว่าต้องผ่านการ edit ตัดต่อปุ๊บๆถึงจะมาขึ้นนะคะเพราะนั้นเนี่ยพอมันมาสู่ช่วงเวลาแห่งการ rethink นะคะอะไรใหม่ๆเนี่ยมันก็จะต้องแบบมีเหมือนเขาเรียกเป็นช่วงเบรกนะคะเป็นช่วงเบรกนะคะมีการแตะเบรกนิดนึงกด pause ไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็เดี๋ยวดูกันแล้วกันค่ะว่าคอนเทนต์หลังจากนี้จะมีอะไรยังไงชอบสไตล์ไหนอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาได้เช่นกันนะคะเดี๋ยวพิมพ์ตามไปอ่านเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากที่มานั่งฟังอัปเดตกันนะคะว่าอะไรยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย